สวัสดีครับวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ กับตัวจอ Android นะครับตัวจอ Android แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่แล้วมันจะทำให้ อ่ามันจะไปกวนนะครับคือหลอดพวกนี้มันจะมีมันจะส่งสัญญาณกวนออกมานะครับทำให้ภาพหรือว่าเครื่องเสียงเราเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนหรือว่าภาพรบกวนเช่นอันนี้ตัวอย่างนะครับ เกียร์ถอยนะครับผมจะใส่เกียร์ถอยนะครับ จะใส่เกียร์ถอยนะครับ สังเกตนะฮะอันนี้ผมขอปิดป้ายทะเบียนก่อน จะมีขึ้นคลื่นนะครับจะมีขึ้นคลื่นอาจจะเห็นได้ชัดเมื่อเราเปิดไฟ เลี้ยวไฟผ่าหมากนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีคลื่นรบกวนนะครับอันนี้คือใช้หลอดไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี นะครับอ่าเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ หลอดไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี นะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหลอดธรรมดานะครับ หลอดหลอดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหลอดธรรมดานะครับ แล้วเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวจะเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นไฟถอย แอล อี ดี นะครับไฟถอย แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นไฟถอยเดิมนะครับ อันนี้ใส่เป็นไฟถอยเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับไฟถอยเดิมหลอดไฟเลี้ยวเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูเกียร์ถอยกัน นะครับ ดูเกียร์ถอยกัน นะครับ ครับกล้องมันจะไม่มีเส้นไม่มีคลื่นลายเลยนะครับ กล้องจะชัดนะครับกล้องหลังจะชัดมากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องหลัง อันนี้ก็คือฝากมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ใครสำหรับใครที่เปลี่ยนจอ Android นะครับแล้วใส่พวกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับพวกไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกหรือไฟอะไรนะครับที่มันเป็น แอล อี ดี คุณภาพต่ำ อันนี้ผมก็หาวิธีแก้ตั้งนานนะครับ หาตัวเนี่ย ตัวแปลงไฟ ตัวแปลงไฟนะครับปลั๊กแปลงกล้องตรงรุ่นมาก็ไม่หายยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นที่ตัวหลอด แอล อี ดี นะครับถอดออกนะครับ หรือว่าใครที่เป็นรถรถเดิมนะครับแล้วใส่หลอดพวกนี้ไปแล้วใส่เกียร์ถอยแล้วภาพกล้องหลังมัน มีสัญญาณรบกวนนะครับลองถอดออกดูนะครับเผื่อจะหายนะครับ สำหรับใคร ที่ใส่จอหรือว่ารถใส่หลอด แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยมาแล้ว กล้องหลังไม่ชัดนะครับลองทำวิธีดูแบบผมดูนะครับ อันนี้ก็คือมา แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้นะครับสำหรับใครที่หาสาเหตุไม่เจออาการกล้องหลังไม่ชัดนะครับกล้องหลังมีคลื่นรบกวนสัญญาณรบกวนครับสวัสดีครับ